ชาวนาหลายพื้นที่ในจังหวัดนครสวรรค์ยังคงจุดไฟเผาตอซังข้าวเพื่อเริ่มต้นทำนาฤดูกาลใหม่อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ตามทุ่งนาหลายพื้นที่มีควันจากการเผาปกคลุมทั่วบริเวณ และฟุ้งกระจายเป็นบริเวณกว้างหลายจุด โดยชาวนาส่วนใหญ่ทราบว่าควันเป็นต้นเหตุทำให้ค่าฝุ่น PM 2.5 สูงขึ้น แต่หากไม่เผาก็จะมีขั้นตอนการทำนาที่ยากขึ้นด้วยเช่นกัน ในขณะที่สภาพอากาศพื้นที่เขตเมืองนครสวรรค์ยังคงมีค่าฝุ่น PM 2.5 เพิ่มสูงขึ้น เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ และแนะนำให้ประชาชนใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง เช่นหน้ากากป้องกัน PM 2.5 ทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร จำกัดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้งที่ใช้แรงมาก ควรสังเกตอาการผิดปกติ เช่น ไอ หายใจลำบาก ระคายเคืองตา ประชาชนกลุ่มเสี่ยงให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง เช่นหน้ากากป้องกัน PM 2.5 และให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์หากมีอาการผิดปกติ